คลิปต่อเนื่องครับ ตอนนี้อยู่นาขยาดครับ นาขยาด ออกมาจากสี่แยก ปรางหมู่ เมืองปรางหมู่ เมื่อกี้ปั๊มพีที ถึงนาขยาด นี่ เขตจังหวัดพัทลุงครับ ออกจะมืดๆแล้ว 5 โมงเย็น สนามกีฬาสิริวัฒน์ หรือว่าจักรีวัฒน์ อ่านไม่ทันอ่ะ โรงเรียนควนขนุนอยู่ขวามือ โรงเรียนควนขนุน โรงเรียนควนขนุน ข้างซ้ายข้างขวาร้านอาหาร หลานตาชู โรงเรียนควนขนุนครับ ตรงนี้ก็ละแวกนี้ก็ควนขนุน จะมีตรงสามแยกอ่ะ เลี้ยวขวาเข้าไป หน้าอำเภอควนขนุน ตลาดควนขนุน สามแยกข้างหน้า ถนนเพิ่งเทพื้นเสร็จเนาะ ยังไม่ได้ตีเส้นเลย นี่ฮะแยกข้างหน้าฮะ ขาหมูเฮียหมู <laughs> ขาหมูเฮียหมู โอ้โห ตรงนี้คือสามแยกไฟแดง เลี้ยวขวาไปควนขนุนเลี้ยวซ้ายไปศรีบรรพต เขตห้ามล่า
เหยียดแขนขาลีบหมดเลยนะ